สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับผม มื้อนี้บ่าวเอเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือคำใหญ่นะครับผม เป็นตลาดนัดของบ้านคำใหญ่นะครับอำเภอห้วยเม็กนะครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับผู้ใดจะเข้ามาจับจ่ายซื้อขาย เข้ามาได้ ตลาดมีทุกเสาร์วันอังคารกับวันเสาร์นะครับพี่น้อง เพิ่นเปิดสองมื้อ อาทิตย์ละสองมื้อ เปิดอังคารกับเสาร์ ทุกๆของ ประจำอาทิตย์เลยนะครับผม เปิดสองมื้อเลยอังคารกับวันเสาร์ เขามาเยี่ยมชมเบิ่งบรรยากาศเบิ่งงัวทางกาฬสินธุ์เบิ่งครับพี่น้องว่าจะถูกจะแพงจั่งใดนะครับเปรียบเทียบราคาเบิ่งผู้จะซื้อจะขายอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ดี หรือว่าผู้อยากได้ไปเลี้ยง เป็นจั่งใดนะครับราคางัว พอเลี้ยงบ่นะครับสมราคาหน้าฝนสมเขาซาเขาลือบ่นะครับพี่น้องว่างัวหน้าฝนราคาจะถูกนะครับ เอา มื้อนี้ก็เสาร์วันที่สามสิบ นะครับกรกฎาคมหกห้านะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งงัวไปปลายเดือนนะครับ เงินหาลางคนเงินกำลังสิออกนะครับ ส่ำนี้ อยากได้งัวให้พ่อให้แม่เลี้ยงจักตัวนะครับเอามาเบิ่งราคาว่าจะพอ เตรียมเงินไว้เท่าใด นะครับผม แม่ลูกฮ้องหลายปานใดครับอ้าย แม่ลูกฮ้องหลายปานใดครับ
สี่หมื่นเอ็ดจ้า
สี่สิบเอ็ดราคาฮ้องนะครับเป็นแม่ลูกนะครับเป็นงัว
ตัวเมีย
ไทยนะครับพี่น้อง งัวไทยบ้านเฮากินหญ้าง่ายๆกินหญ้าเก่งๆนะครับผมแม่ลูกตัวเมีย แยกบ่ครับพี่
แยกค่ะ
แยกลูกหลายปานใดครับ
แยกลูก ลูกมันก็อยากได้เศร้าจักหน้อยนี่ล่ะ
ลูกอยากได้เศร้ากว่าแม่อยากได้เท่าใดครับ
แม่อยากได้เศร้ากลัวคือกัน
เอาแม่ก็อยากได้เศร้ากว่านะครับถ้าแยกก็สิแพงนะครับพี่น้อง ถ้ายกคู่ไปก็ฮ้องสี่หมื่นนะครับ ราคาเปิดราคาฮ้องนะครับผม ยังต่อรองกันได้อีกนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยง เขามาเยี่ยมชมเบิ่งครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำใหญ่นะครับ งามๆของพี่เราเป็นงัว เลี้ยงง่ายๆนะครับผมเป็นงัวเลี้ยงง่ายๆ จับได้บายได้สบายนะครับ พี่ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์พี่หยังครับ
ที่นั่นค่ะ
อันไหนก็พี่
ที่นั่น
พี่นั่นงัวมาทางไหนพี่ของเรา
ชื่นชม
ชื่นชมสารคามเนาะ เอางัวงามทางอำเภอชื่นชมมหาสารคามนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆด้วยครับผม เอาพี่น้องทางชื่นชมสารคามนะครับผม ได้เมียลูกมา ตลาดนัดโคกระบือคำใหญ่เฮานะครับผม เอาเดี๋ยวบอยจะพายางไปถามงัว เมียขาวบดฟังหุ่นนะครับ จับเข้าอยู่นี่หลายวันไหนพ่อ
ห้องสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าราคาห้องนะครับผมเป็นงัวแม่สาวหรือ
ราคาห้อง แม่สาวครับ
เป็นงัวแม่สาวนะครับ
ท้องแล้วครับสามเดือนแล้ว
ติดท้องสามเดือนนะครับประกันท้องบ่พ่อ
ครับ
ประกันท้อง
เนี่ย
เอาประกันท้องตรวจได้นะครับพี่น้อง สี่สิบห้าราคาห้องแล้วพ่อเนาะ
ห้องครับผ่าน
สี่สิบห้าราคาห้องนะครับตรวจท้องพันเราจึงเอากันนะครับพี่น้อง
ยังดีกว่าละ
เอาเครื่องติดบดนะครับลำคิงเล่าคิงหนานะครับพี่น้องเป็นงัวบูบูอังอังนะครับ ส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับ ตำหนิบ่มีนะพ่อเนาะ
บ่มีอย่างครับ
ตำหนิบ่มีนะครับผมพอเราประกันให้นะครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีสี่สิบห้าท้องสามเดือนท้องก็พอได้อยู่พ่อ
ฮะ
ท้องก็พอได้อยู่ครับ
ครับ
คมโตบ่หรือท้องใบท้องหลอด
ก้มตัวบริส้มหรอก
เอาคมโตงัวบามันแดงเฮาเนาะพ่อเนาะ คมโตบามันแดงมานะครับเป็นงัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้อง อนาคตไกลนะครับผม สิใหญ่ไปอีกหนาอยู่ดอกพี่น้อง สี่สิบห้าราคาพอเราเปิดเราห้องไว้นะครับผม ยังต่อรองกันได้อีก สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกแน่นอนนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับได้สดดี นิสัยก็หูดีเนาะพ่อเนาะ
หนังหนานิสัยดี
เอานิสัยดีพร้อมนะครับพี่น้อง ผู้หาไปเลี้ยงก็พ่อไปเลี้ยงนะครับซ้ำนี่ ราคา เป็นงัวคิงบูคิงเต็มดีนะครับพี่น้องเป็นตะกินหญ้าดีนะครับผม ขอไม้ตัวครับมื้อนี้
ฮะ
เอาไม้ตัวครับ
มาสองตัวขายตัวหนึงแล้ว
ขายตัวหนึ่งแล้วนะครับผมเหลือตัวหนึ่ง เอาพอเรามาสองตัวนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวแม่มันแม่ท้องก็พอเรานะครับก็ตัวท้องเอานะครับผม ก็ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองหนึ่งหนึ่ง
สี่สองหนึ่งหนึ่ง
สองเจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ดพ่อยังครับผม
พอเสงี่ยมครับ
พ่อใหญ่เอี่ยมงัวมาทางไหนพ่อ
มาจากเมียงตลาดครับ
ย่างตลาดนะครับผมเอาพี่น้องทางย่างตลาดกาฬสินธุ์เฮานะครับ โอ้กีบเล็บกีบยังดีๆอยู่ครับพี่น้องงามๆอยู่งัวสาวนะครับผม
สาม
เอา ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม
เจ็ด
ขยับมาช่วงกลางตลาดจังหน่อยนะครับผม เป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้อง หลายปานใดครับเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เอาสองหมื่นเจ็ดพันงัวแม่สาวบ่แม่ เอางัวแม่สาวนะครับพี่น้องเพราะท่านสนสะพายนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ ราคาเปิดราคาห้องนะครับ ต่อรองได้เนาะแม่เนาะต่อรองได้นะครับผมเครื่องเพชรดำนะครับพี่น้องค่อยหางสวย แข้งขาประกันให้เนาะแม่เนาะแข้งขาบ่มีปัญหานะครับผมแม่เราประกันให้นะครับพี่น้อง
เป็นสัตว์ละเด้
เอา เป็นสัตว์แล้วแต่ว่าเฮาบ่ทันผสมบ่แม่
แมน
เอาเฮาบ่ทันผสมนะครับผมงัวเป็นสัตว์แล้วนะครับพี่น้อง เอาไปกะไปล่อรอบผสมนะครับอยากได้ตัวใดเลือกเอา งัวราคา สองหมื่น กว่าบาทได้งัวแดงไปเลี้ยงนะครับบ่แม่นงัวขาวเด้พี่น้องงัวแดงติดโบดอย่างดี เอา ติดท้องติดม่านมากก็เป็นงัวตัว สามหมื่น กว่า สี่หมื่น นะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้นะครับเนี่ยมาตัวครับมื้อนี้
มาสองตัว
ขายไปแล้ว เอาเหลือตัวเดียวนะครับเอามาสองตัวหมานไปแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง งัวมาทางใดแม่ของเฮา
น้องกรุงศรี
น้องกรุงศรีนะครับผมฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะครับเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
ห้าเก้าหกสอง
ห้าเก้าหกสองแม่ยังครับ
แม่พร
แม่ท่อมนะครับผม
พรพร
แม่ท่อน
พร
เอางัวงามทางหนองกรุงศรีนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจ
ทางเทพสุดา
อยู่ทางสะพานพุ่นเนาะแม่ เอา ทางสะพานเทพสุดานะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็ อยู่ขอกอยู่ฟาร์มเฮามีบ่แม่
มีอยู่
หรือหาเขาเรื่อยๆอยู่ เอาแม่เราหางัวเรื่อยๆนะครับผมหาเขามาได้เกือบซุมื้อ ให้พี่น้องเราโทรเช็คเบิ่งนะครับผมว่าอยากได้แบบใดก็แม่เราเที่ยมีตรงกันนะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับแม่มันๆเด้อครับผม ของแม่เราเอามาสองตัวนะครับพี่น้องแต่ว่าแม่เราขายไปแล้วนะครับผม ขายไปแล้วตัวหนึง วันเสาร์ ถ้าอยู่คำใหญ่นะครับผมมันจะไปตรงกันกับอยู่ ชมพูบุตรนะครับพี่น้อง จะไปตรงกันกับตลาดชมพูบุตรนะครับหลายคนเพิ่นอาจจะไปทางพุ่นนะครับ ก็ก็จะกระจายกันมานะครับพี่น้อง ตลาดชมพูบุตรก็เป็นตลาดใหญ่นะครับ หลายวันนี้เราพ่องัวไทย
โอ้ยยี่ยี่สิบสี่ห้าร้อย
ยี่สิบสี่ห้าร้อยนะครับผมท้องบ่พ่อ
ฮะ
ท้องบ่ครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนประกันท้องพร้อม
เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่ละ ประกันพร้อมเลย
สองหมื่น สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
แมน
เอาราคาประกันท้องนะครับพี่น้อง
ท้องท้องได้บายได้
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ตรวจก่อนจังเอากันนะเนาะพ่อ
ตรวจแล้วจังเอากันก็ได้แต่ว่าค่าตรวจเสียวขันมันมีขันบ่มีเฮาเสีย
ตรวจแล้วจังเอากัน แต่ว่าค่าตรวจเสียเอานะครับ สองหมื่นสี่ห้าร้อยยังต่อรองได้บ่พ่อ
ก็ได้น้อยๆ
ต่อได้นิดหน่อยนะครับพี่น้องห้องพันบ่หลายนะครับผม
ฟันได้
เอาเอางัวมันไปไปกินน่องนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้งัวแม่มันใหญ่ๆท้องแก่ๆไปเลี้ยงอีกบ่โดนนะครับ
ช่องไหนล่ะลูกละ
ไปเลี้ยงอีกบ่โดนนะครับพี่น้อง เอาเอาไปเลี้ยงอีกบ่โดนนะครับพี่น้องส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบนะครับ ราคาสองหมื่นกว่าบาทได้งัวสองชีวิตนะครับพี่น้องสองชีวิตก็ในท้องนะครับผม โอ้คุ้มค่านะครับราคาบ่ฮอดสองหมื่นห้าพันนะครับขอเราประกันท้องให้พร้อมนะครับพี่น้อง
หาบ่มี หาบ่มีเนาะ กันก็
โอ้เอาไปจังหน่อยก็ไปกินน่องตะต้มน่องกินก็คุ้มแล้วครับพี่น้องเอาไป เลี้ยงไปขายตะขี้ก็พอแห้งแล้วนะครับพี่น้องงัวตัวละสองหมื่นกว่าบาทนะครับผม
แม่น แม่น หาบ่มี
เลี้ยงขายตะขี้ก็พอแห้งแล้วนะครับ โอ้งาม
ตัวไหนก่อนอีทางเตียน
ยี่สิบสี่ห้าร้อยครับ
พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องเฮาจักหน่อยนะครับ มีเบอร์บ่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสามเก้าเก้า
เจ็ดสามเก้าเก้าพ่อหยังครับผม
พอเลิ่นครับ
พ่อเลื่อนงัวมาทางไหนพ่อ
น้ำพองครับ
เอางัวงามทางอำเภอน้ำพองขอนแก่นนะครับพี่น้องสำหรับท่านใดสนใจอยากได้งัวแม่ท้องก็พ่อเราไปเลี้ยงนะครับผม
นั่นแม่ลูกนึงครับ
ติดต่อไปได้นะครับ ได้พ่อคมเลย
นั่นแม่ลูกนึงของน้องผู้เสียสี
โอ้ เอา เดี๋ยวไทยของพ่อเราตัวนี้ไป เอาผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเรามานะครับผม เอาสวัสดีครับพ่อ ได้ขายตัวไปพ่อมื้อนี้
ไปขายว่าตัวหนึ่ง
ได้ขายงัวตัวหนึ่งแล้วนะครับผม เอาแม่ลูกนี่หลายปานใดก็พ่อ
แม่ลูกน้องหกสิบสอง
หกสิบสองราคาห้องนะครับพี่น้องเป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับลูกสาวใหญ่นี่พี่น้อง ลูกสาวร้อย ลูกสาวใหญ่แล้วนะครับผมเอาลอยไล่ลูกจักหน่อย นี่ครับพี่น้องลูกสาวเพิ่น หกสิบสองราคาพอแล้วห้องไว้นะครับผมเป็นงัวแม่ลูกตัวเมียนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจแม่ลูกตัวเมียบดบดนะครับผม งัวบด งัวแดงบดแล้วครับพี่น้อง เฉลี่ยแล้วก็ตัวละสามหมื่นน้อยๆนะครับผมยังบ่ทันต่อรองนะครับพี่น้อง ราคายังบ่ทันต่อรองนะครับถ้าต่อรองกันก็สิลดกันอีกนะครับลดหลายลดหน่อยคุยกันนะครับ โอ้งามนะครับพี่น้องสำหรับท่านใดสนใจ เอานะครับ ขยับมาตัวนะครับพี่น้อง
ตามหาพันเลยบ่
ขยับมาตัวนะครับพี่น้องเป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับ โอ้งามนะครับพี่น้องหกสิบสองราคาห้องนะครับ ยังต่อรองกันได้อีกนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับ หกหมื่นสองพอตัวแล้วครับพี่น้อง งัวแม่ลูกได้งัวสองตัวนะครับผม แม่ก็สดดีอยู่นะครับผม งามนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็พอเราก็ติดต่อพอเรามาได้นะครับเดี๋ยวบอยขอเบอร์ให้ แม่ก็สดนะครับพี่น้องลูกก็สวยนะครับเข้าสเต็ปแล้วครับพี่น้อง แม่สดลูกสวยนะครับ งามๆนะครับผม ตรงลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้อง ติดโบดดีนะครับไปแล้วนะครับพี่น้องย่างไปเล่นแล้วนะครับ หกสิบสองราคาเปิดราคาห้องนะครับพี่น้อง แม่ลูกคูณ
ดึงไปไว้พอซะ
คูนอนนี่หลายมาเลยพ่อ
ไปเลยก็ไป
สามตัวนี้สิบเอ็ด กว่า
เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
แสนกว่าแสนหนึ่งหมื่น
โอนแสนเท่าไรก็พ่อ
แสนหนึ่งหมื่นสามพัน
แสนหนึ่งหมื่นสามพันเอายก
สามตัวสามตัว
ยกขั้วนะครับพี่น้อง
ว่าสามตัว
อันนี้เป็นลูกใหญ่เพิ่นเนาะพ่อเนาะ ลูกใหญ่แล้วก็ได้ลูกซ้อนอีกตัวหนึงก็เป็นตัวเมียนะครับผมโอ้งัวตัวนี้ให้ลูกเมียซ้อนเลยตัวนี้พ่อ
แม่น
ให้ลูกเมียซ้อนเลยนะครับพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน
ห้อง
เอายังต่อรองได้อีกเนาะพ่อราคานี่
ราคาห้อง
เอายกขั้วนะครับพี่น้องสามตัวนะครับลูกตัวนี้เฮ็ดเขาแล้วหัวโล้น นะครับผม หัวโล้นแล้วนะครับ แล้วก็เมียแล้วก็น้องสาวอีกนะครับพี่น้องเมียสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับผม เอายกขั้วนะครับพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับราคาพอเราห้องไว้ สำหรับงัวสามตัวนี้นะครับผมตัวเมียทั้งหมดนะครับพี่น้อง เอา บั้นท้ายสวยนะครับพี่น้องปล่อยหางหอดเครื่องเคียงพอดี โอ้แต่ว่าลูก ตัวน้อยนี่อนาคตดีแล้วครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับผม ติดด่างมาคือเมียมาจักหน่อยนะครับแต่ว่าบ่หลายส่ำเมียนะครับ แต่ว่าอนาคตไกลนะครับเป็นงัวน้อยอนาคตไกลนะครับผม เอาส่งลูก ตัวเมียทั้งสองเลยนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้งัวยกครัวไปเลี้ยง ว่าซื้อตัวอื่นมาใส่กันซื้อตัวนี้ตัวนั้นมาใส่กัน แล้วมันชนกันนะครับผม มันชนมันตำกันว่าซั่น เอามาเอายกครัวไปนะครับพี่น้องงัวมันเคยอยู่นำกัน แม่ลูกสามตัวนะครับผม พอเราเปิดราคายกเลยนะครับพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจบ่ว่าสิเป็นโคมนี่นะครับผม โคมนี่ หกสิบสอง แล้วก็ สามตัวนี่หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสามพันนะครับผม เอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะพ่อ ฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะครับผม
เบอร์เอาแม่เบอร์เออนั่นแม่
เอา
เบอร์แม่วินไหม
เอา เบอร์พ่อเราเก็บอยู่กับแม่เรานะครับผม งามๆนะครับพี่น้อง เอาขยับมาเบิ่งตัวนะครับพี่น้อง แม่ขาวหลายปานใดพ่อ
แม่ขาว เอายี่สามห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับผม งัวแม่สาวติดเครื่องบดนะครับ เอาสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดทุนบ่หลายทุนบ่สูงนะครับแต่ว่าอยากได้งัวแม่สาวไปเลี้ยงนะครับ เอาเอาไปเลี้ยงไว้นะครับพี่น้องหญ้าหลายๆ ฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงเข้าไปนะครับผม เปลี่ยนสีมากก็เป็นตัวบูตัวคิงดีนะครับผม เอาตัวข้างกันนี่หลายบ่ได้พ่อ เอา ครับพ่อเราอยู่นี่นะครับผมตัวนี้หลายบ่ได้พ่อ ตัวนี้สองหมื่นหกพันนะครับ สองหมื่นหกพัน สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้งัวเมียสาวน้อยไปไว้นะครับ สองหมื่นหกพัน เอาเขายังบ่ทันแต่งนะครับพี่น้องแต่ว่าเครื่องติดบดแข้งขาดีนะครับ แข้งขาบ่มีปัญหานะครับพี่น้อง เอาเป็นงัวเมียสาวฟันน้ำนมอยู่นะครับ เอาขยับมาเบิ่งแดงๆฝั่งนี้ ตัวนี้หลายปานใดพ่อ ตัวนี้หลายปานใดครับ สองหมื่นหก เอาสองหมื่นหกพันด้วยกันนะครับเป็นงัวแม่สาวน้อยนะครับพี่น้อง ลูกตัวใดก็พ่อ
สี่ไว้
ลูก cy ศูนย์เก้าหกอยู่บ่
เออ
มีใบเกิดบ่พ่อ
บ่
เอาใบเกิดบ่มีนะครับพี่น้องลูกสาว cy ศูนย์เก้าหกนะครับ
โอ้ยเพิ่นให้พันเดียวมันก็ตายตัวนั่น
โอ้งามนะครับพี่น้อง เศร้าหกกันบ่พ่อเอา
คุยกันได้
เศร้าหก โอ้ สองหมื่นหกพันนะครับพี่น้องส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกลบได้นะครับผม เอาเอาพอเอาไปเลี้ยงแล้วครับพี่น้องเม็ดสีดีนะครับ เม็ดสีดีแข้งนะครับพี่น้องเป็นงัวเมียสาวหน่อยอยู่นะครับผม
ไป ให้มันเต็ม
โอ้งัวเมียสาวหน่อยนะครับผม
เอาออกแต่มันมันแตกมันไหนหัก
เอา ว่าเป็นงัวผู้ใดพี่น้องงัวหอยปองนะครับผม
เออนี่นี่อีกตัวหนึ่งเอาไปตัวหนึ่งเอานี่นี่
สองหมื่นหกพันนะครับผมห้องไม่วัวตัวสาวหน่อยนี่
บ่ห้องไม่ดอก
เอาพร้อมส่งมานี่ครับ
พร้อมส่งทั่วราชอาณาจักร
พร้อมส่งเลยสองหมื่นหกพันนะครับผมลูก
ตามต่อ
งามๆนะครับพี่น้อง
ส่ง
ห้ามตัวว่าสันเราว่านะครับแต่ว่าเม็ดสีดีนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไว้จะเช็คตรงนี้ให้นะครับนมมีติงไว้
บ่น้มดีเบิด
นมบ่มีติงเนาะ นะครับผม
น้มก็มีสี
เอานมซีนะครับ ถ้านมสองเราว่าเราเสียวไปเฮียนนะครับพี่น้อง
ไปบ้านไปบ้านน้มสอง
ถ้านมสองเราเสียวไปเฮียนว่าสันเราว่า เรามักนมสองนะครับพี่น้องนมซีเรามาขายนะครับผม โอ้ เอา
มีแม่นึง
ตัวนี้ไรมันได้ก้อย
เก้าเก้าห้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับผม ยกคู่กันนี่พร้อมส่งเลยเห็นบ่
พร้อมส่งพร้อมส่ง
พร้อมส่งนะครับผมเม็ดสีดีๆนะครับเนื้อหนังงามๆทั้งสองตัวตัวนี้สีสูงกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผม ตัวนี้สีโครงสร้างใหญ่กว่านะครับพี่น้องตัวนี้ร้อยสามสิบบวกลบเลยนะครับ
สำหรับซุ่มเลี้ยง
ก็ราคาสองหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องได้งัว งามๆไปไว้นะครับผมเม็ดสีดีๆนะครับพี่น้อง เป็นงัวสีบักตาลหมัวนะครับ โอ้บ่าวเก็บไปย่ำใด บ่บ่ยั่งจักเที่ยครับพี่น้องงัวสีนี่
ยังบ่ยังขาย
หลายคนพี่น้องเฮามักนะครับผมเพราะว่ามันทรงลูกดี
ขายดีร้านก็ยัง
เอาตำนี้มีหน่อยเดียวได้เนาะมีอยู่หูหน่อยเดียว นะครับ เอา ไปหูถือกน้ำหมกจับหน่อยหนึงพี่หน่อย
เออน้อยเดียวบ่เป็นหยัง
บ่มีปัญหาต่อการส่งลูกนะครับผมบ่ได้มีปัญหาต่อการส่งลูก ออกลูกได้คือเก่านะครับพี่น้อง ว่าจะแข้งขานี่ประกันให้หน่อยเนาะ
ประกันประกันสามปี
สภาพเล็บบ่มีปัญหา เอาเราว่าประกันสามปีนะครับพี่น้องถ้าเอาไปแล้วสองปีขาทุกโทรมาหาเบาเอนะครับพี่น้อง <laughs> อ๋อ
นั่นตัวนึงเอาวะนั่น
แข้งขางามดีนะครับผมเอา พร้อมส่งราคาพร้อมส่งเลยมือนี่นะครับผม
นี่นี่ อ่านี่ตัวนึงสามหมื่นห้อง
ตัวนี้ห้องสามหมื่น
นะสาวหน่อยติดโบเต็มสูบ
แม่สาวหน่อยติดบดหัวหล่น
หัวหลุน
แต่ว่าสภาพ
ผอมแห้งอยู่ผอมอยู่
ยัง จอยอยู่หน่อยเนาะ
ขาน้ำเลี้ยงอยู่
เอาเอาไปอัดไปอัดหัวหันนะครับพี่น้อง แต่ว่าลำตัวลำชิ่งดีอยู่แล้วครับพี่น้องเอาไปอัดหัวหันเอานะครับผมส่วนสูงร้อย
โอ้งาม
สามสิบได้
งาม
นะครับผม หัวหล่น
หัวล้น
เป็นงัวหัวหล่น
งาม
แต่งเขาไว้แต่น้อยแล้วครับผม
หาเขาให้เรียบร้อย
แต่ว่าขาดขาดน้ำเลี้ยงนะครับเจ้าของเก่าเราอาจจะเลี้ยงบ่ดี
ผอมแห้งแรงหน่อยนิดนึง
เอาห้องไว้สามหมื่นนะครับผม
ไปยังมีคือทำไหวเด้อ ซึมเศร้าเด้อ
ราคาเปิดราคาห้องนะครับ เอา ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยบัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
ห้าสามห้าห้า
ห้าสามห้าห้า
โอเค
เอาห้อยสมปอง
ครับผม
ชื่นชมได้เนาะ
เออขึ้นชมมาใกล้ๆรอบ้านห้องนี่ละ
ชื่นชมนะครับผม เอาพี่น้อง
โอเค
สนใจก็โทรมาหาไอ้เรานะครับผมอุบลก็ส่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับไป
ปัตตานียะลาก็ส่ง
เอา ตลาด คำใหญ่นะครับพี่น้องผู้ใดจะเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับผมบ่ว่าสิเป็นทางใกล้ทางไกลนะครับพี่น้อง พื้นที่หลายนะครับหม้องจอดรถจอดลาสะดวกสบายนะครับบ่ได้จอดข้างถนนนะครับพี่น้องเขามาจอดข้างในเบิดเลยนะครับผมพื้นที่ใหญ่กว้างขวางดีนะครับ รับรถหกล้อรับรถสิบล้อได้หลายคันนะครับผม แล้วก็พี่น้องรถกระบะรถหยังเฮาก็ได้หลายคัน เอาสำหรับผู้ใดสนใจจะเข้ามา จับจ่ายซื้อขายนะครับผม เข้ามาได้ แม่สาวหลายปานใดแม่ แม่สาวหลายปานใดครับ โอ้แม่สาวห้าหมื่นนะครับราคาห้องนะครับพ่อไล่เพิ่นลูกจักหน่อยเลยพ่อ เอาเป็นงัวแม่สาวนะครับผม ห้าหมื่น
แม่ลูก
แม่ลูกเก้าหมื่นนะครับเอาลูกห้าหมื่นแม่สี่หมื่น เอาตีแยกให้นะครับพี่น้อง โอ้ลูกสาวงามนะครับพี่น้องลูกสาวงามๆเลยลูกพ่อใดพ่อ
บักหยังบูเขาเอื้อนจำบ่ได้ดอก
เอา พ่อเราจำบ่ได้นะครับพี่น้อง
เออเพราะว่าหมอก็ปื้อเข้ามา
โอ้แต่ว่าคิงดี นะครับเป็นงัวสาวคิงดี คิงสดนะครับพี่น้อง
เป็นหนังบามา
แม่ก็ได้แม่ก็ได้ลูกแรกเลยบ่พ่อ
เออลูกแรก
เอาลูกตัวแรกเลยนะครับผมลูกสาวเพิ่นตัวนี้ตัวแรก โอ้งามดีนะครับผม เอาแม่สดลูกสวยนะครับแม่ผสมอีกไหมพ่อ แม่ผสมอีกไหมครับ
แม่บ่ทันได้ทับเด้อ
แม่บ่ทันละทับนะครับผม
มันบ่ขึ้น
แม่บ่ทันได้ขึ้น เอา สำหรับผู้ใดอยากได้แม่ลูก เวียดใหญ่ๆขึ้นมาจักหน่อยนะครับผม ขอละห้องไว้เก้าหมื่นนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับผม ยังต่อรองกันได้อีกนะครับ เอา ฝากเบอร์ติดต่อจักหน่อยนะครับพ่อ
ฮะ
มีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
เออติดต่อ
เอางัวมาทางไหนพ่อเฮา
อ๋อทางหัวนะครับ
เอาพี่น้องทางบ้านหัวนาค่ำ
ยังตลาดเออยังตลาดเส้นขอนแก่นกาฬสินธุ์
ย่างตลาดเฮานี่บ่พ่อ บ้านหัวนาพันนาหัวนาค่ำนะครับพี่น้องย่างตลาดนะครับผมอยู่ติดทางแหล้วครับพี่น้องติดทางใหญ่ เส้นสิไป
ทางไง
เชียงยืนบ่พ่อเส้นสิไปนั่นเนาะ
เออเส้นไปเชียงยืนน่ะ
เส้นสิไปเชียงยืนนะครับผม
อยู่ตำบลอยู่บ้านตำบลหัวนะครับบ้านโคกใกล้โคกใหญ่น่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม
เออ
จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่พ่อใหญ่นี่
เอา
บัว
เอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับพี่น้องบอยขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะครับผม ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บอยในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่ยังพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม